โอ้ ตัวใหญ่มาก
แต่ ใครจะกินกุ้งเผายกมือขึ้นอันไหนพี่เปายกหยิบกุ้งมาให้แม่ดูตัวหนึ่งซิว่าใหญ่แค่ไหน หยิบขึ้นมาหน่อยค่ะแม่สั่งมาจากเฮงเฮงหยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาเลย
ตรงนี้มันแบบ
ได้เลยหยิบขึ้นมาได้เลย อย่าไปจับตรงนั้นจับตรงนั้นใช่ยกขึ้นมาโอ้ my god ใหญ่มาก
กล้าหยิบเลย
วันอาทิตย์ที่แสนสดใสของฉันมันกุ้งเยิ้มๆไปเลยจ้ะ กุ้งจากเฮงเฮงค่ะ สั่งมาเองค่ะ
Thank you Uncle Kenneth ซุปคอนอร่อยอุ้ย
อุ้ย
ซุปคอนอร่อยมากเลยค่ะ
กินเป็นมื้อเช้าเหรอคะ เป้เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไหม
เยี่ยม
อุ้ย
เจ๊สมค่ะ ข้าวแกงเจ๊สมทองหล่อนะคะ ใครไม่เคยกินต้องกินนะคะน้ำพริกหมูนะคะ ข้าวร้อนๆอร่อยสุด
ตอนนี้เราได้เวลาบรรจุแล้ว
อ้าว
ใส่เลย
ดิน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 
ไม่เล่นค่ะไม่เล่น
ของเป้หมดยังคะ
จับขึ้นมาแล้วก็บรรจุดูสิคะ
เป้บ้าง
จับขึ้นมาบรรจุเลย